เล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ใน แมพ Divine Throne นะครับ ในนี่เลยอาณาจักรยามเย็นเกาะที่สามแล้วนะครับ ผมก็จะพยายามไกด์ไปเรื่อยๆ ถ้าใครอยู่ทีมเดียวกัน หรือว่าใครมีตัวใกล้เคียงก็ลองเซตตามนี้นะครับ ผมจะใช้ทีม Wizard Knight Ranger แล้วก็ Priest นะครับ ตอนนี้ก็ตะลุยด่าน key สำคัญเลยนะครับ คือ artifact อันนี้ครับ ถ้าใครมีนะครับโหอันนี้ผมบอกว่าสุดยอดมาก ผมมีทั้งโพไซดอนทั้งกับ gen หนึ่ง gen สองนะครับ แต่ผมว่ามาจบที่ gen นี้รุนแรงกว่า โดยการ set skill มีตามนี้อ่ะดูเดี๋ยวดู status และ skill ไปพร้อมกันนะครับ Wizard ครับ เซตตามนี้ได้เลย ในส่วนของ skill ครับ เซตตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลุยจนถึงบอสเลยนะครับอ่าในส่วนของ Knight ครับ status โอ้โหหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> โอเค แล้วก็ skill ครับ skill เซตตามนี้นะ ตามผมนะครับ มันจะรีดประสิทธิภาพได้สูงที่สุดเลย เมื่อกี้ผมลองละ ตอนแรกผมใช้เสกที่ปั้นมาใหม่ ยังไปไม่ไหวครับ ด่านหลังๆไปไม่ไหว อันนี้ Ranger ครับ Ranger ยังคงคุณภาพอยู่ถ้าใครมีอ่า artifact ขนนกนะครับ ใช้เซตตามนี้ได้เลยนะครับ รีดประสิทธิภาพได้รุนแรงในการผ่านด่าน แล้วก็ Priest นะครับ Wit Index ตามนี้นะครับ ส่วน skill เซตมา เรามาลองชมกันนะครับอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปลี่ยน flag เป็นขวดเขียวหน่อย เออ ผมว่าแล้วทำไม พี วี พี แพ้ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในด่านที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เจอกับกะโหลกไขว้เลยนะครับกะโหลกที่สร้างปัญหาให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับด้วยด้วยพลังของเฟกของไนท์นะครับ โอ้โห มันแรงจริงๆอ่ะ พอผมพอผมคุยปุ๊บ แพ้เลยแต่ขอขออีกรอบนะครับ อืมทำกันได้ลงคอเนี่ยครับดูดิ โอ้โห มันแรงจริง นี่ครับดูความเสียหายครับ ทั้ง Knight ทั้ง Ranger ประสานกำลังกันนี่แบบสุดยอด ไปต่อครับตัวที่สอง พอมดหนวดยาว โอ้โห ดูครับ เลือดร้อยสามสิบสี่ล้าน ใครมีเซต เซตตามผมได้แบบ มันโอเคอ่ะ มันโอเคนะครับสำหรับทีมเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนจาก Crusader ครับ ที่ผมบอกเปลี่ยนจาก Crusader เป็น Knight นะ ตอนนี้ไม่มี Crusader แล้วโหเป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะดันไปให้ถึงบอสเลยนะ ดับเบิลเกอร์ สมัยเล่น Ragnarok นะ ตัวนี้แบบ โอ้โห ชอบมากเลยที่มันอยู่ใน Griffin Dungeon ใช่ไหมครับ อื้อหือ อื้อหือ เป็นไงครับ ทุก ทุกตัวมันลงตัวครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็จะมีเนี่ยนะครับ ไอ้พวกเนี่ย ตัว ตัว ตัวเดิมๆนะครับ แดร็กคูล่า ตัวข้าวเหนียว ตัวโกเลม เดี๋ยวเรามาดูถึงบอสกันนะครับว่า เจ้ามังกรนี้จะผ่านไปได้ไหมต้องบอกว่าเมื่อ เมื่อวานนี้ลงหอไปแล้วก็ไปติดกระบองเพชรอยู่นะครับ ยังตอนนี้ก็ยังติดอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ไปไหน เลยมาเปลี่ยนกับเสกมาเรนเจอร์กลับมาตะลุยด่านนะครับอือหือ เฉียบอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บอสเลยดีกว่าไหมครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา เพราะมันก็วนมอนแค่สี่ตัวเองนะฮะ จริง จริงๆเกมนี้มอน มอนมันเยอะมากเลยนะ <laughs> เออนะครับโอเคครับ เมื่อสักครู่นี้ผมติดกระดูก ผมก็มาขยับ skill นิดหน่อยนะครับเนี่ย เอาตรงนี้ไว้ข้างหน้า ไว้ข้างหน้า <laughs> สลับ สลับที่กันนิดหน่อยนะครับ อืม มอนตัวสุดท้ายของแมปนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบอสกันนะครับทุกคน ตอนนี้ส่วนมากก็เหลือแต่พวกแบบ อืม เติมเงินเยอะๆนะครับ บางทีก็เสียดาย แล้วก็เล่นอยู่ มาดูบอสกันครับทุกคน Destroyer Anchor มังกรทอง เออ มังกรทองครับ บอสนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน skill อะไรเลย เป็นยังไงบ้างทุกคน อุ้ย ดู Ranger ยิงนะครับ Starlight เขาแรงมากเรียบร้อยนะครับผมสำหรับแมปนี้ ผ่านไปได้ด้วยดี ใครที่เล่นอยู่ก็มาดูไกด์แนะนำได้นะครับ ทีมประมาณนี้ลองค่อยๆเซตขึ้นมาดูก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ถึงก็ค่อยๆ login เก็บไปเรื่อยๆเกมนี้มัน ก็เล่นกับตัวเองนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากนะครับไงก็ฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับ เล่นเกมกันอย่างมีความสุขครับ บ๊ายบาย